สวัสดี FC ครับผม วันนี้ก็เหมือนเดิมครับจะมาดักหนู ซ้ำหมายเก่ากันอีกคลิปหนึ่งนะครับผม ไม่รู้ว่ายังพอมีตัวอยู่อีกหรือเปล่านะครับ ถ้า ยังมีตัวอยู่มันก็น่าจะได้กลับไปทำกับข้าวบ้างนะครับผมตอนนี้ก็ดัก ไปแล้ว5 คัน นะครับผม5 หลัง เป็นด้วงนะครับ ก็เหลืออีก4 คันนะครับจริงๆมันพวงนี้มันมี10นะครับ ก็คลิปที่แล้วมันหายไป1นะครับก็จะเหลือ นี่นะครับ4อันนี้เอามา ให้ดูตัวอย่างนะครับผมอันนี้เป็นของใหม่นะครับผม อันนี้ก็เป็นของเก่านะครับผม ก็ให้ดูของเก่านะครับสนิมมันก็จะ ยังคงไม่มีนะครับผม นะฮะ มีอยู่ที่เราเก็บรักษาด้วยนะครับผม แต่ส่วนตรงสลิงก็มีบ้างนะครับแต่ก็ยังใช้ได้นะครับผม พวกตัวลวดนี้มันจะไม่ค่อยเป็นสนิมนะครับ นี่ครับถ้าเทียบกับของใหม่แล้ว นะฮะ ของใหม่ก็จะเงากว่าธรรมดาครับของใหม่ของเก่า นะฮะ อันนี้ของลูกค้าครับเตรียมส่งพรุ่งนี้นะครับยืมมา สาธิตนะครับส่วนความหนานะครับ ต้อง ไม่ทราบว่าจะเห็นชัดหรือเปล่านะครับผม ของใหม่นี่มันจะหนากว่านะครับผม จะหนากว่าเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ราคามันก็ พูดถึงต้นทุนนะครับของใหม่ราคามันสูงขึ้นนะครับผมท่อตอนนี้ขึ้นมาเยอะนะครับวัสดุ อุปกรณ์ต่างๆขึ้นมาเยอะนะครับผม ก็ เอามาให้ดูเปรียบเทียบนะครับผม อันนี้เป็นของที่ ผมใช้อยู่ประจำนะครับผมก็หลายปีแล้วครับ 2-3 ปีแล้วนะครับเหยื่อก็ยัง บางอันก็ยังเป็นก้อนเดิมนะครับยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับฉีดแต่น้ำหอมใส่เข้าไปนะครับผม จะมาบอกวิธีการใช้สำหรับท่านที่เป็นมือใหม่ยังไม่เคยได้ดักด้วงนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเอาของใหม่ดีกว่าของเก่ามันจะดูเย็นๆแน่ นี่ครับผม แต่ยางเราต้องใส่ให้เยอะแบบนี้นะครับผมประมาณ10 เส้นเนี่ยนะฮะ10 กว่าเส้นเราดึงเอาครับเอาพอดึงไหวครับผม อันนี้ผมใส่มาแค่2 เส้นนะครับ นี่ครับผม รุ่นใหม่นี้ ก็ พัฒนาขึ้นมานะครับผมใช้งานง่ายขึ้นนะครับ ก็ประสบการณ์ที่ดักเองด้วยนะครับผม นี่ครับผมเหยื่อจะอยู่ข้างในนี่นะฮะเราก็ฉีดน้ำหอมเข้าไป เวลาปักนะครับผม เราจะปักให้เอียงเดี๋ยวขออนุญาตเอาของเก่าปักนะฮะ เดี๋ยวของเขาจะเปื้อนซะอีก <coughs> สมมุติว่าเราเจอหมายแล้วนะครับผม อาจจะมีขี้มันหรือว่ารอยมันมากินหรือว่ารอยพวก เศษเปลือกหอย นะครับเศษ หญ้าที่มันกัดเอาไว้นะครับเราก็ปักใกล้ๆแต่กับ รอยแถวๆนั้นนะครับผม โดยให้มันเอียงๆนะครับผม นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ เนี่ย จะเอียงประมาณนี้นะครับผม นะฮะ แบบนี้มันหนูมันจะเข้าดีกว่าเราปัก แบบตรงๆแบบนี้นะครับผม นี่พอมันเอียงมันจะลง มันจะชอบมุดเข้าไปนะครับผม มันชอบเปล่าไม่รู้แต่มันได้ผลนะครับแบบนี้ นะครับพอได้แค่นี้เราก็ กลับไปนอนพักผ่อนที่บ้านนะครับเช้าเราก็ค่อยมาลุ้นนะครับผม <laughs> ว่าพรุ่งนี้เราจะมีกับข้าวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดักให้เสร็จนะครับผมเดี๋ยวเช้าเรามาลุ้นกันนะครับว่า พรุ่งนี้ เราจะพอมีแต้ม บ้างหรือเปล่านะครับกับซ้ำหมายเก่าหมายเดิมนะครับผม สภาพหมายก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นป่าหญ้านะครับ โอเคครับผม เอาแล้วครับผมตอนนี้ก็ เป็นเวลาเช้าแล้วนะครับ ก็ได้เวลาที่จะ มา ลุ้นด้วงดักหนู นะครับผม กับหมายเดิมหมายซ้ำเดิมที่เก่านะครับผม วันนี้เราจะได้ตัวหรือเปล่านะครับหลังจาก เมื่อคลิปที่แล้วได้ไป2แต้มนะครับ2ตัว วันนี้ก็ มีโอกาส ดักก็เลยมาดักซ้ำอีกนะครับผม เดี๋ยวจะ ลุ้นกันยาวๆนะครับผม จะได้ตัวได้แต้มบ้างหรือเปล่านะครับ อันแรก <coughs> ไม่ได้ซะแล้วนะครับผม นี่ครับเห็นมัน มีรอยมา เอาหอยมากินอยู่ตรงนี้นะครับผม อันแรกไม่ได้ครับ เดี๋ยวลุ้นกันต่อนะครับ เมื่อคืนฝนตกด้วยครับผม ฝนตก ฝนลงฤดูมายังไงไม่รู้เลย ไม่รู้หนูออกหรือเปล่า ดักไว้ลึกด้วยอันนี้ สงสัยจะเปียก ไหนวะ ยังหาไม่เจอครับแป๊บหนึ่ง ค่อนข้างจะ รกแล้วก็ลึกลับ เอ้า ก็ดักไว้ตามนี้ ฮะ ไหนวะ เฮ้ย อะไรมันจะหายทุกวันเลยเหรอ เฮ้ย เอ้า ไปไหน มันจะหายไปได้ยังไง ไม่น่าเชื่อครับ ว่ามันจะหาย ไม่น่าจะหาย
<laughs>
สองอัน เจออันเดียวครับ กลับหายครับ เจ๋งเลยครับ มันไม่น่าหายเลย กะไว้เต็มที่เลยอันเมื่อสักครู่นะฮะ ตรงนี้ก็ เป็นที่เดิมจุดเดิมเลยนะครับ ที่ดักเอาไว้ โอเคครับผม ตัวไม่ใหญ่ฮะ ตัวจ้อย ติดครับ ยังเสียดายอันเมื่อตะกี้นะฮะ มันไปไหนได้ยังไง อันนี้ไม่ติดนะ อีกอันหนึ่ง ติดครับผมแหมตัว วันนี้ตัวจ้อยเดียวเองครับผม เหมือนหนูท้องขาวก็เหมือน ตัวเท่าๆกันเลยครับผมวันนี้ สองแต้มเล็กๆครับ ดูกันต่อครับผม บ่วงเมื่อวานมา9นะฮะ วันนี้เหลือ8อีกแล้วครับผม แถวนี้หมามันชุมนะฮะ ทั้งหมาทั้งแมววันนี้ก็2แต้มนะครับผม2แต้มน้อยๆนะครับ ตัวไม่น่าเข้าด้วงก็ เข้านะครับผมตัวเล็กครับผมวันนี้ คงต้องลาไปก่อนนะครับ จะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ลองควานหากับดักไอ้ที่มันหายอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผม เผื่อจะเจอนะครับ ถ้าไม่เจอยังไงก็คงต้องลากัน แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม